สวัสดีครับ Talk About Denim ฉบับนักศึกษาฝึกงานในวันนี้นะครับ ต่อจาก EP ที่แล้ว น้องแบงค์กับน้องเอฟได้ทำการทดสอบกางเกงยีนให้ผมโดยการซักเครื่องกับซักมือ แต่ที่แสบไปกว่านั้น น้องสองคนนี้ตัดกางเกง PIGER WORKS แบ่งเป็น 2 ส่วนเลย เดี๋ยวในวันนี้นะครับ ผมได้เตรียมเอากางเกงตัวนี้นะครับ คือตัวที่ใน EP ที่แล้วที่น้องทั้งสองคนตัด ผมได้แอบไปกระซิบกับทีมช่างว่าให้ประกอบกลับเข้ามาใหม่ แล้วก็ให้ตัดเป็นไซส์ของน้องแบงค์เลย ซึ่งผมจะหลอกน้องแบงค์ว่าผมหลังจากฝึกงานเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมจะมอบกางเกงให้1ตัว ซึ่งผมจะมอบตัวนี้ให้ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ใส่ตัวนี้ไปทำภารกิจ โดยที่น้องเขาไม่รู้นะฮะน้องจะคิดว่าน้องจะได้กางเกงตัวใหม่ แต่ที่ไหนได้กางเกงที่เขาตัดแล้วเนี่ยผมเอามาประกอบใหม่ เหมือนคลิปเหมือนคลิป เดี๋ยวมาดู react ของน้องๆสองคนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตซ่อนกล้องที่ถ่ายอยู่อันนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มีกล้องอีกตัวหนึ่งที่อยู่ด้านนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียกน้องเอฟมา น้องเอฟกับน้องแบงค์นะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่โอครับ
ฮัลโหล เอฟอยู่กับแบงค์เปล่า
ครับผมครับ อยู่ครับอยู่ครับ
โอเค ขึ้นทำอะไรอยู่ปะ
ครับผม กำลังตัดงานอยู่ครับ
ตัดงาน โอเค ขึ้นมาหน่อยสิ ทั้งสองคนเลย
โอเคครับได้ครับเดี๋ยวเอาแบงค์ไปด้วยครับ
โอเคครับครับ ได้ครับ ได้ครับ
โอเคครับผม
ครับ เยี่ยม อ่ะว่าไง นั่งก่อน
สวัสดีครับพี่โอ
ครับ สวัสดีครับ เป็นไง ทำงานมีความสุขไหม
สุดๆครับ
สุดๆครับพี่
สุดๆ คืออะไร
ฮะ
มีความสุข หรือมีความทุกข์
เอฟอู้งานสุดๆครับ
เอ๊ะสุดๆ จริงว่า
ไม่จริงเลยพี่โอ้โห
คืออย่างนี้ พวกเราฝึกงานมาก็เป็นเดือนแล้วเนาะ เป็น
ใช่
ครับ
เดือนละ
ครับ
ผมครับ
แล้วก็ โดยปกติธรรมเนียมของ PIGER WORKS เนี่ย เราก็จะมีกางเกงให้กับ นักศึกษาฝึกงาน
ครับผม
ที่มาฝึกงานกับเราเนี่ยก็เป็นที่ระลึกกัน พี่ก็จะแบบทำกางเกงให้
อืม
เพิ่งรู้นะเนี่ย
นะครับ ใช่ก็ไม่ได้บอกตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่า
อ๋อ
เซอร์ไพรส์
คือจริงๆอ่ะทุกคนต้องได้คนละตัว แต่ว่า EP ที่แล้วอ่ะ ที่พี่ให้ทดสอบซักเครื่องซักมืออะ จำได้ไหม
จำได้พี่
ใครเป็นคนตัด
F
ผมเอา
ก็ถือว่า F ได้ใช้สิทธิ์ตัวนั้นไปแล้วเพราะฉะนั้น
ฮะ
ไม่ได้ไง
เอา
ก็คือพี่ตั้งใจให้คนละตัว
ไม่ได้ โอ้โห
แต่ว่าอันเนี้ยทำลายเกมไปแล้วก็คือหักลบกันไปก็คืออันเนี้ยแบงค์ได้นี่พี่เตรียมมาให้แล้วเรียบร้อย
ยัง
อ่า
นี่คือกางเกงที่พี่เตรียมมาให้เราเลย ไซส์เราเลยนี่พี่รู้ไซส์แล้วพี่ให้หนึ่งไปแอบถามมา
รู้ไซส์ด้วยเหรอพี่
รู้แล้ว30ใช่ไหมล่ะ โอ้พี่รักเรารักเด็กฝึกงานทุกคนแหละ
โอ้
โหแล้วได้คนเดียวด้วย
ทำงานกันดี ก็ อันเนี้ยเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่แล้วเดี๋ยวพี่ให้ทำภารกิจมีอาจจะมีเล่นทดสอบหรืออะไรเงี้ยก็จะใช้ตัวนี้ได้เลยไง
โห
เอาตัว
แต่ก็ได้
แต่
นี้เลย
กางเกงใหม่ใช่ไหมพี่
คือ
ใช่
ดูได้พี่
ก็เดี๋ยวค่อยไปดูก็ได้อย่าเพิ่งรีบดู นะ
สุดยอดเลย
<laughs> ก็ดี
อันนี้ได้แล้วใช่ไหมพี่
ได้แล้วไปได้แล้วเนี่ย
เอ้า
จบแล้วจบแล้วไปได้เลย
แค่นี้ง่ายขนาดนี้
ใช่ใช่แต่ว่า แกะดูพรุ่งนี้ก็ได้หรืออะไรเงี้ยไม่ต้องรีบหรอกเพราะว่ากางเกงมันยังใหม่ไงดูเดินดูเล่น
อ๋อ แค่นี้
แค่นั้นแหละจบแล้ว
เอ้า
แล้วของผมก็ไม่มีใช่ไหมพี่
มีตัดแล้วไง ก็จะให้ไงแต่ตัดไปแล้วตัดไปแล้วก็ไม่ได้
ผมน่าจะเป็นคนตัดนะ
ก็แค่นั้นแหละ
เอ้า
โอ้
ก็ไปไม่อยู่
ตามนั้นเลยตามนั้นเลย
จบเลยอดได้กางเกงแล้วแหละ
แต่คลิปที่แล้วสนุกดีชอบชอบ
เอฟถ่ายรูปถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ต้องถ่ายรูป
ถ่ายรูปที่ระลึกด้วยเหรอ
ถ่ายรูปด้วยผมนะของจริง
เอาจริงเหรอ